แอลกอฮอล์ตกลงล่าสุดไม่ใช่170
ผมโตแล้วฮะ
โรงพัก250
ผมโตเป็นหนุ่มแล้วฮะ แต่ยังซนเหมือนเดิมฮะ อับตุ้ม <laughs> ไอ้ตี ไอ้อันนี้ไม่ใช่เพื่อนนะคะอันนี้คือแม่ติตีนะคะ แม่ติตีได้ ทานลูกบริจาคลูกให้ยายไปแล้วนะคะตอนนี้ติตีก็เลยกลายเป็น พี่สาวของ ไอ้สองจุกนี่ฮะไอ้สองนมนี่ฮะ
สนับสนุนโดยวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวันน้ำผสมวิตามินย่อมถ่ายอากาศ
ไอ้โคนนมกับไอ้จุกนมเนี่ย
ดีเฮลพลัสและอีลิทเฮลพลัสจากเมืองไทยประกันชีวิต
โคนม มาเล่นกับเพื่อนแล้ว
ฟิล์มเซรามิกที่เราเคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิก แว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลคลื่นหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ใหม่พิซซ่าคันชี่อีแตวอนสั่งเลยที่เดอะพิซซ่าคอมพานี 11 12 โลแลนเนเจอร์โค้ดเพิ่มสี 1.5 เท่าติดทนนาน
อันนี้คือแม่ลูกเขาเล่นกันนะ
35 สัก
โคนม จุกโคนมไปไหน
อีกครั้งกับสเวนเซนส์ไอศครีมทุเรียนหมอนทอง
ไปไหนวะ
มาพร้อมน้องใหม่ข้าวเหนียวกลีบบัว และข้าวเหนียวใบเตยหอมที่เยอะที่สุดไอศครีมทุเรียนหมอนทอง สะท้อนความอร่อยชวนหลงลงตัวทุกสัมผัสที่สเวนเซนส์ทุกสาขา
เอา กลางอากาศ
สวัสดีครับผมสมาร์ทเอนจี้ วันนี้เอนจี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีกันครับ ที่นี่มีโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ติดตั้งอยู่บนพื้นผิวน้ำของเขื่อน ซึ่งเป็นการผลิตไฟฟ้า แบบผสมผสานระหว่างพลังน้ำจากเขื่อน รวมกับพลังงานแสงอาทิตย์ สงสัยกันใช่ไหมครับ ว่าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า ที่นี่เราใช้แผงโซลาร์เซลล์ชนิด double glass ที่ได้รับมาตรฐานสากล สามารถป้องกันความชื้นสูงได้ดีทำให้ไม่มีสิ่งปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำ ใช้ที่ลอยน้ำชนิด HDPE ซึ่งเป็นวัสดุประเภทเดียวกับท่อส่งน้ำประปา จึงมั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัย และยังเปิดช่องให้อากาศถ่ายเทสู่ผิวน้ำ มีแสงส่องลงสู่ใต้น้ำทำให้ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตใต้น้ำ
เต๋
เป็นไฟฟ้าพลังงานสะอาดที่ไม่ใช่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
โคนมเอ้ย
ลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยนะครับกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของ
โคนม เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
หลากหลายเหตุผลที่ใครๆเลือกที่จะสร้างบ้านกับเรา
เอาไอ้โคนมไปแอบหลับที่ไหนเนี่ย
Build to Build เป็นบริษัทที่คุณแม่แนะนำค่ะ บ้านหลังแรกของเราก็สร้างกับ Build to Build ค่ะ
ตุ้ม
บ้านหลังเนี้ยเขาออกแบบได้อย่างที่ฝันเขาใส่ใจ
ตุ้ม ตุ้ม
คิดถูกแล้วที่ให้ Build to Build สร้างบ้าน
ชีวิตเรานะคะอาจจะสร้างบ้านได้เพียงแค่ครั้งเดียว
ติตีโหด
และนี่ก็คือเหตุผล
นี่ลูกเอง
Build to Build
นี่ลูกเองจำลูกไม่ได้เหรอ
วางใจเรา
ไม่ใช่เพื่อนกันนะคะแม่กับลูกค่ะ <laughs> ลูกมันเล่นกับลูกมันโหดมาก
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม
โอ้ย
Our My อ่อนละมุนงาม
เอาใจเย็นลูกใจเย็น
จากสารสกัดธรรมชาติ
<laughs> ตายเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม Our My by Baby My
เจ็บแล้ว ตีใจเย็นลูกเจ็บแล้ว <laughs> แม่ติดตีอ่ะแม่ติดตีโหดที่สุดอ่ะ
ขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยกัน
มา <laughs> ทำลูกมาทำ
ให้ไกลกว่าเดิม Feel the drive.
ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
ใหม่เลมอนเห็ดทรัฟเฟิล เปลี่ยนวันธรรมดาให้พิเศษ
อย่าหลับครับ อย่าลิอาจสู้กับแม่
มีบางอย่างซ่อนอยู่
โดนทับโดนทับนั่งทับเอาทับเอา
ซ่อนอยู่ภายใน ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่
โคนมไอ้โคนม
บอดี้คีอาหารควบ
นมไอ้นมเอ้ย
ทดแทนมื้ออาหาร อิ่มอร่อย
โคนม
อาหารอย่างเหมาะสมในหนึ่งซอง
เอ้า
พร้อมโค้ชที่ใส่ใจ
อีโคนมไปไหนอ่ะลูกเดี๋ยวแม่ไปตามหาอีโคนมก่อนนะปกติเรียกแป๊บเดียวมันก็มานั่นแหละ
ยอดขายอันดับ
<laughs> ที่มันโหดมันเล่นโหดแล้วตี ตุ้ม ตุ้ม โดนโดน ตุ้ม <laughs> โคตรโหด นม อ้าวมาแล้วตัวนม
แบรนด์ดังเหลือเพียง 3,990 บาทซัมซุงเครื่องซักผ้า15 กิโลเพียง 8,490 บาทถึง31 กรกฎาคมนี้รีบมาเลยที่บิ๊กซี รักษาหลากหลายอาการกรดไหลย้อนเหมาะสำหรับ
เพิ่งตื่นแล้วโคนม